วันปากปี๋คือวันแรกของปี๋ของชาวล้านนา จะนิยมแก๋งมะหนุน หากได้กิ๋นแก๋งมะหนุนในวันปากปี๋ ทำหื้อชีวิตเป๋นสิริมงคล มีคนเกื้อหนุนตลอดทั้งปี๋ เริ่มแรกมาก็โบ๊ะมะหนุนเอาเปลือกออก อันนี้เฮาจะล้างผ่านน้ำไปตวยเน่อ เพื่อว่าบ่หื้อยางมันออกนัก เสร็จแล้วก็เอามาขึ้นเขียง หั่นเป๋นชิ้นๆ ต๋ามใจ๋ชอบเลย ชอบตี๋นใหญ่ซอยตี๋นใหญ่ ชอบตี๋นน้อยซอยตี๋นน้อย เสร็จแล้วก็ต๋ำพริกแก๋ง ส่วนผสมก็เหมือนเดิมเลย หอมแดง หอมขาว พริกแห้ง กะปิหนึ่งซ้อน ต๋ำหื้อเหลือกๆ แค่นี้ พริกแก๋งได้ที่ เฮาก็จะมาตั้งน้ำต้มกระดูก ใส่น้ำลงหม้อ ใส่กระดูกลงไป ตี้ขาดบ่ได้เลยคือหมูสามชั้น ก็ใส่ลงไปตวย ในระหว่างตี้ต้มน้ำกระดูกอยู่นั้น ถ้ามันมีฟองก็ต้องตักฟองมันออกเน่อ เพื่อตี้ว่าจะหื้อน้ำมันใส น้ำต้มกระดูกได้ที่ก็เอาพริกแก๋งตี้เฮาต๋ำแล้วนั่นน่ะ แตวน้ำลงไป แล้วตี้ขาดบ่ได้เลยคือน้ำล้างครก มันจะอย่างงะ เสียดายมันเนาะ สูก็ต๋ำมาแล้ว พอน้ำแก๋งได้ตี้ เฮาก็จะใส่มะหนุนลงไป ใส่น้ำฮาเพื่อเพิ่มความนัวเหียหน้อย แต่ว่าเฮาลืมถ่ายคลิปตรงนี้เน่อทุกคน สุมาตวยเต๊อะ ปรุงรสเสร็จก็ใส่มะเขือน้อยลงไป แล้วตี้ขาดบ่ได้เลยคือใบแค หรือว่าใบชะพลูบ้านๆ ของเรานั่นเอง ใบแคว่าขาดบ่ได้แล้ว ผักละก็ขาดบ่ได้เหมือนกั๋น ประหนึ่งว่าเกิดมาคู่กั๋นเพื่อที่จะต้องโดนแก๋งลงไปในหม้อใบนี้ ต้มไปสักกำ พอผักละเริ่มสุกแล้ว แก๋งเฮาก็พร้อมที่จะตักเสิร์ฟรับประทาน มันตึงน่ากิ๋นขนาด